ไม่ได้เล่นนาน จูนแป๊บ อืม ไม่ได้เล่นนานแล้วเนี่ย โอเคเราจะเข้าตายแล้ว เฮ้ยข้าม โอเค นี่เอาคันเล็กนี่คืออะไรนะ อุ้ยอืม นะ คือเครื่องนี้ปุ่มมันลึกไปนิดนึงนะครับผมเวลากดน็อตมันก็เลยแบบเหมือนต้องกดย้ำๆมันนิ้วมันก็เลย ต้องวางกว้างๆหน่อย ต้องคอยดูเอ่อยิงในตัดหมดต้องคอยดูนะครับอย่าให้หมด โอเค โอ้ยด่านแรกยังชิวอยู่ เอ่อ โอ้ยลืมลืม อ๋อ นิดนึงเราก็หมุนได้ นิดนึงเราก็หมุนได้ อืม อ๋อ ถ้าได้รอบนึงมันจะได้คะแนนเพิ่ม ปึ๊บ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ให้ผมหน่อยนะครับผม ลองมาไลฟ์อยู่ใน YouTube ดูนะเนี่ย <chuckles> ไม่รู้ว่ามัน อุ๊ย นี่ผมไลฟ์ผ่านโทรศัพท์มือถืออะ ผมไม่รู้ว่ามัน มันอ่านแชทยังไงนะครับ ต้องขออภัย รอบสองมั้ง อา อุ๊ย อื้อฮือ ลืมอันนี้ควงไม่ได้นี่หว่า อันนี้มันเป็นภาค ภาคต่อของเกมบอย เกมบอยขาวดำนะครับ ใช่ไหม ถ้า ถ้าผมจำไม่ผิด อันนี้น่าจะเป็นภาคของเกมบอยคัลเลอร์เปล่า หรือว่า Advance ไม่แน่ใจ ข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะพี่ๆ อา เล่นง่ายเกมสมัยก่อนไม่ค่อยยากเท่าไรครับผม มันไม่ค่อยมีอะไรที่แบบ แม่ ซับซ้อนนะครับ อืม ได้แล้ว ๆ กด บี นี่คือยิงในตัสนะครับ เขาเรียกในตัสไหม โอเค โอ้ มีคนดูตั้งหกคนเหรอ อืม มันจะดูแชทยังไงนะ แชทสดมันจะขึ้นแบบนี้เลยเปล่าครับผม โอเค ไม่เป็นไร ต่อ สนามสอง อ๋อ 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 ด่านสองนะครับ นี่เท่ดีอะ เฮ้ย เกือบ เกือบไม่รอด มาคุยกันได้นะครับผม พี่ผมเพิ่งเคยลองไลฟ์นะผ่านโทรศัพท์เนี่ย ไม่รู้ว่ามันเป็นแบบไหนนะครับ ต้องขออภัยถ้าแบบ ขาดตกบกพร่องอะไรนี้ ไป โอ้ อ๋อ มันต้องยกล้อ <chuckles> ช้าเป็นเต่าเลย อีกนิดเดียว อ๋อ เวลาหมด ตาย ๆ กล้องมันโฟกัสดีไหม โอเค เอาใหม่ ๆ เดี๋ยวขออีกรอบหนึ่ง ขออีกรอบหนึ่ง ไม่ชินทางนะครับ ไม่ชินทาง ไม่ชินทาง ไป นี่ควงโชว์ไปสองรอบ อืมเป็นไงล่ะ อืม อาเอาละเริ่มเข้าทางเริ่มเข้าทาง อืม อุ๊ยเน้นลืมลืมลืมโอ้ ยาวไปยาวไปอืม <chuckles> ไอ้เนินแบบนี้ไอ้ที่เป็นโค้งๆแบบนี้ถ้าเราไม่กดในตแต่เราจะไม่สามารถขึ้นจากหลุมได้เลยนะเท่าเท่าที่ผมจำได้นะ สวัสดีคุณไอซ์สุมารินนะครับสวัสดีครับผม อุ๊ยอะไรมันติดเงี่ยง ทันไหมทันไหมทันไหม เราต้องรีบเก็บตัวอักษรให้ได้นะครับเพราะว่า เดี๋ยวเวลามันจะหมด มุมกล้องมันผิดเพี้ยนตอนไหนก็ต้องขออภัยนะพี่ๆมัวแต่มองโฟกัสเกมนะครับ โอเคเวลาเหลือเหลืออยู่ ยิงอย่างเดียวเฮ้ยเหลือห้าทีแล้วเดี๋ยวหมด เรียบร้อยจะถึงอยู่แล้ว ขออนุญาตกินกาแฟนิดนึง มุมกล้องโอเคไหมครับพี่ๆลองพิมพ์มาคุยกันครับ ลองเปลี่ยนดักสนาม สนามสามดูดิ เฮ้ย อืมอันนี้มันเป็นโหมดเก็บเวลา อย่าเสียงดังผมไลฟ์สดอยู่ นี่ อุ๊ย อ๋อนี่มันต้องยกล้อด้วย อ๋อเราก็เซียนเหมือนกันนะเนี่ย เคยเล่นป่ะพี่หนก มอเตอร์คอร์ส อุ๊ย
เครื่องแฟมิคอมอะ
อันนี้แฟมิคอมเหรอไม่ใช่เกมบอยเหรอ ภาคเนี้ยนะโอเคครับผมบอกท่านผู้ชมไปผิดแล้วกัน เฮ้ยเวลาจะหมด โอเค เราจะควงให้ได้ทุกที่ ในวิดีโอที่ท่านผู้ชมเห็นมันอาจจะสโลว์ว่าผมไม่แน่ใจเลยครับ ขออภัยผม ทำเวลา กลัวไม่ทัน อุ้ยเรามันขึ้นได้ยังไงเนี่ยสุดยอด ถ้าสนใจเครื่องนี้ก็เนี่ยใต้ใต้ไอ้คำอธิบายของคลิปอะผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะลองไปกดดูกันได้นะครับรอตอนนี้นึงอ้าวผ่านเฉยด่านสามด่านสองไม่ผ่าน เอาเรื่อง โอเคด่านสี่เลยเดี๋ยวเนี่ยสามแล้วผ่านเนี่ย อุ้ยอุ้ยต้องขออภัยผมขอ stop ก่อนแป๊บแป๊บนึงนะครับพี่ๆเดี๋ยวปรับปรับขาตั้งกล้องก่อน นี้ โอเคผมจะได้มองเห็นด้วย ต่อเลย อ๋อ ในด่านอวกาศอ่ะ อุ้ย โอ้ยลุยป่า <laughs> นี่ด่านนี้ยากอะเฮ้ยเรา นี่โอ้โหเท่ดีอะ ตรงไหนที่คิดว่ายิงได้ยิงได้เลยนะครับผมไม่ต้องห่วง ในตัดน่าจะพอใช้อยู่ รอบสองรอบสุดท้ายป่ะ อุ้ย เวแล้วน็อตหมด อ่าได้มาเพิ่มอีกสี่โอเค มีคนดูอยู่สามคนสวัสดีคนดูสามคนด้วยนะครับ <laughs> คิดซะว่ามีสามร้อยนะพี่นะ นี่ผมมาลองลองลองไลฟ์ดูใน YouTube นะครับ ไม่ถ้าใคร พลาดประการใดก็ขออภัยด้วยครับพี่ๆเดี๋ยวแป๊บนึงขอกินกาแฟก่อน อืม เมื่อกี้เราไม่ผ่านด่านสองขอลองเล่นด่านสองอีกรอบหนึ่งแล้วกัน โอ้โหกระโดดข้ามไปได้ยัง ผมว่าด่านนี้ยากกว่าด่านสามอีกนะ จบตอนนี้ไปแล้ว มีอยู่ข้าว ไว้จะมาเล่นให้ดูใหม่ครับผม โอ้ยหมดเวลา อ่ะโอเค ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ แค่นี้แหละ เดี๋ยวว่างๆมาไลฟ์ให้ดูใหม่นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ แล้วปัญหามันปิดยังไง